เอาทาเอาทานังน้ำเด้อ
เดี๋ยวทานังน้ำเด้อ
นางมื่นตา
เพแบบในท้องเดียวนะสุด
จะรับตา
เมื่อนตายกับมึง
ตัวเอาแต่ตัวเอาแต่ตัวแล้วนางหมดที่นี่
ยิ้มแน่เลย
อ่ะยก
แบบบอกแล้วว่าไง
ยกมือเบิ่งบอกเรายกมือ
ยกมือไปเบิ้งยกได้บ่
ยกขางนี่ขึ้นบ้างอายกคืนนั่นสิบ้าง
หานิ้ว
ยกขึ้นเพียงหัวเจ้า
รูปเสยผมเบิ่งเสยผมเบิ่งเสยผมเบิ่ง
ใส่ผมบ้าง
เออ
ไปไม่กล่อง
เด็กน่าจะถ่ายรูปกินนมจนมันกองกับว่าได้เนี่ย
บ่ได้จักลูกบ่
กินอีก
เอินน้ำเอินน้ำ
แล้วก็เพื่อไม้
มันออกดิ
พ่อยังไม่เหนื่อยเลยครับแล้วผมจะเหนื่อยได้ยังไง
ลูกรักของแม่
เขาว่าอยู่ได้บ่
แม่ครับผมไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วง แค่ผมเห็นแม่กับไม้มีความสุขเนี่ยผมไม่มีวันเหนื่อยแล้วครับ
อิ่มไป
ลูก
อิ่มไป
คุณนายคะอ้อนอะไรคุณหญิงอีกแล้วคะ
เอินยาก
ฉันจะอ้อนลูกของฉัน มันเรื่องอะไรของเธอ
เช็ดออก
นางทองไม่ใช่เรื่องอะไรของทองหรอกค่ะ
กินไป
คุณหญิงคะ
เอาละป่า
น้องรอนมาแล้วล่ะค่ะ
แน่